ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน หกหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดี สิบสอง เดือน อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ จากธนาคารธอสนะครับ อัตราเงินฝากดอกเบี้ยสูงนะครับ ฝาก หกหมื่น บาทได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ออกแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดี เงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตัวแคมเปญนี้นะครับ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่นะครับ วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการนะครับ โดยรายละเอียดนั้นนะครับ มีดังนี้ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง ห้าร้อย บาท อัตราดอกเบี้ยต่อปี กรณีวงเงินคงเหลือไม่เกิน สองแสน บาท อัตราดอกเบี้ยจะเท่ากับ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทั้งจำนวน กรณีวงเงินคงเหลือมากกว่า สองแสน บาท อัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจำนวนนะครับ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนะครับ หลักเกณฑ์และเงื่อนไข รับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดา ยกเว้นคณะบุคคล ห้างหุ้นส่วนนะครับ หรือยกเว้นพนักงาน พนักงานสัญญาจ้าง ลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้ เปิดบัญชีเงินฝากหนึ่งรายต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้น ไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วม จ่ายดอกเบี้ยงวดบัญชีนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ของทุกปีนะครับ เปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้น รับเปิด นะครับ บัตร เอ ที เอ็ม ฟรี และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียน เพื่อเปิดบัญชีนะครับ เงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีกัน อ่ะ ลิงก์นี้นะครับ สนใจฝากเงินกับธกสดอกเบี้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะ ชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับ และเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับ ให้ติดต่อเข้าไปนะครับ ก็กรอกจังหวัดมาเลย เช่น กรุงเทพใช่ไหมนะครับ เลือกสาขามานะครับ เลือกช่วงเวลานะครับ แล้วก็ติ๊กธนาคารอาคารสงเคราะห์ตระหนักถึงความสัมพันธ์นะครับฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับ ใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับ ท่านจะยินยอมหรือไม่นะ ปุ๊บ แล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับ เพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับ ดอกเบี้ยเงินฝากกับ ทางธอส นั้น ธอสนะครับ แล้วก็เขาจะได้ ติดต่อกลับมานะครับให้ข้อมูลหรืออะไรหรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับเงินต้น หกหมื่น บาทดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน สามร้อยห้า วันดอกเบี้ยให้รับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับรับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับอัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีจ่ายเพราะว่ายังไม่เกินนะครับดอกเบี้ยยังไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับเพราะนั้นรับไปตรงๆเน้นๆนะครับ สรุปเงินต้น หกหมื่น บวกดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับเท่ากับ หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทรับไปเลย ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยกลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับในแคมเปญเงินฝาก เงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารธอสมาณที่นี้นะครับได้ทุกๆวันนะเดี๋ยวเราเอาแคมเปญหมุนเวียนนะครับมาพูดคุยกันแล้วก็ผลัดเปลี่ยน ตัวจำนวนเงิน ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง